ดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มาพบกับผมสมลักษณ์พากินพาม่วนครับพี่น้อง วันนี้ได้ตำกล้วยครับ ตำกล้วยใส่ สับปะรดบักนัดบ้านเฮาเนี่ยนะครับ มามามาแซ่บๆกันพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆนะครับที่ห่างหายไป สองสาม มื้อเพราะผมติดงานเลยไม่ได้มีเวลาเลยครับ ไปต่างจังหวัด มาครับมาแซ่บๆกันครับตำกล้วย แซ่บคือเก่าเหรอสมลัก เพื่อพี่เพื่อน้องครับ อืม โอ้ โอ้ เจ้าว่า กินตำกล้วยบ่จำเป็นปอบเลย ไม่ใช่เป็นปอบคือบ่จำคือซื่ออยู่ ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ยเหี่ยฝด ตะกี้กินอยู่หน้างานครับเสียงดังป้องป้องแป้งแป้ง เสียงรถแล่นอยู่กับป้องกัน อือ บ่จำกายอยู่เด้อ โอ้ เนี่ยแตกออกแล้ว โอ้ โอ้ มันเป็นจานนี่ดีแล้วนี่พี่น้อง อืม นี่แน่นอนพี่น้องสวัสดีพี่น้อง ฝนตกบ่นอ โอ้ยฝนมาก็ต้นมะลิก็ตก แทบทุกมื้อครับเราจะหยุด ในเมื่อวานก็หยุด กับมื้อนี้บ่ตกครับ สำหรับพี่น้องที่เพิ่น พบกับไอ้อุทกภัยธรรมชาติที่ซุมื้อนี้ครับ สมรักเป็นกำลังใจพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับเด้อ ฝากสิ่งขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกปักรักษาพี่น้องทุกผู้ทุกคนให้รอดปลอดภัยทุกผู้ทุกคนครับ ที่น้ำท่วม บ่อยากให้มันเกิดเนาะพี่น้องมันมันเป็นภัยธรรมชาตินะครับ โอ้ย ก็ เฮ็ดจังไดอยู่บัดนี้ ตำกล้วยตำไง โอ้ย